รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มันปะทุได้กว้างขึ้น สั่นสะเทือนโลก มันเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ดาวเคราะห์ของเรา การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ สภาพอากาศพินาศ มลพิษเกลื่อนกลาด เชิญพบกับโลกและระบบสุริยะในช่วงอันตรายเต็มพิกัด ในมหาภูเขาไฟ โลกที่เราเห็นอยู่รอบตัวไม่ใช่อย่างที่เห็น มันซ่อนปีศาจเอาไว้ ภายใต้ความเงียบสงบ ภายใต้พื้นผิว ความเดือดดาลกำลังก่อตัว เมื่อ เจ็ดหมื่นสี่พัน ปีก่อน บนเกาะในทะเลสุมาตรา ตามแนวตะวันออกของมหาสมุทรอินเดีย รอบๆคือสัญญาณความตึงเครียดลอยขึ้นมาจากส่วนลึกด้านล่าง แรงสั่นของเปลือกโลกเคลื่อนตัวสะเทือนทั่วบริเวณ ช่องระบายก๊าซซัลเฟอร์เริ่มเปิดออกตามลาดเขา นาฬิกาเริ่มนับถอยหลังสู่ช่วงสุดท้าย แห่งการพักผ่อนชั่วคราวของยักษ์ใหญ่ หินหลอมเหลวปริมาณมหาศาลเคลื่อนตัวขึ้นสู่พื้นผิว เปลือกโลกแยกตัว เส้นทางปลดปล่อยเปิดออก ลาวาและก๊าซร้อนเริ่มไหลทะลัก ภูเขาไฟลูกนี้ชื่อว่าโตบา เคยระเบิดมาแล้วสามครั้งในรอบล้านปีที่ผ่านมา ครั้งนี้มันได้รับตำแหน่งโดดเด่นหาได้ยาก มหาภูเขาไฟ เดือดพล่านจากปล่องที่ยาวเกือบหนึ่งร้อยกิโลเมตร ควันและเศษหินมหาศาลปกคลุมท้องฟ้า ตลอด สิบสี่ วันอันเลวร้าย โตบาพ่นเท่าฐานและก้อนหินออกมาเกือบ สามพัน คิวบิกกิโลเมตร มากกว่าครั้งที่ภูเขาไฟในเซนต์เฮเลนระเบิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพัน เท่า นี่คือภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดที่โลกเคยประสบในรอบอย่างน้อย ยี่สิบห้า ล้านปี การระเบิดพ่นเท่าฐานหนาปกคลุมบริเวณขนาดเท่าครึ่งหนึ่งของทวีปยุโรป ที่ลอยค้างอยู่ณชั้นบรรยากาศด้านบนคือชั้นหนาของเขม่าและควัน บดบังดวงอาทิตย์ไปอีกหลายปี ผลร้ายที่ตามมาของโตบาคือหายนะรุนแรงทั่วโลก ดาวโลกเข้าสู่ฤดูหนาวจากภูเขาไฟ อุณหภูมิเฉลี่ยลดลงถึง สิบ องศาเซลเซียส ที่ตกจากฟ้ามีเพียงขี้เถ้า ขณะความแห้งแล้งกระจายไปทั่วเขตร้อน จะไม่ดีไปกว่านี้ไปอีกหนึ่งพันปี นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าความรุนแรงของโตบาสัมผัสได้ไกลถึงแอฟริกา โดยบรรพบุรุษของเรา ช่วงปีที่มืดมิดหลังการระเบิด อาหารของพวกเขาหายากขึ้น เป็นยุคที่กำหนดจากจำนวนประชากรที่ลดลงอย่างฮวบฮาบ ภูเขาไฟโตบาระเบิดทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์เกือบจะสูญพันธุ์เลยทีเดียว อะไรทำให้เกิดมหาภูเขาไฟ คำตอบเริ่มด้วยกำหนดของดาวเคราะห์โลกเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน มันเกิดจากกลุ่มเศษซากหมุนวนซึ่งหลงเหลือจากการก่อตัวของดวงอาทิตย์ ท่ามกลางความโกลาหลของระบบสุริยะยุคแรก แรงดึงดูดดึงก้อนหินและเศษฝุ่นเข้าหากัน วัตถุนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าชนกันและหลอมรวม ภายใต้การปะทะไม่หยุดหย่อน ดาวเคราะห์วัยเยาว์ก่อตัวขึ้น โดยหลอมรวมในระยะแรก เวลาผ่านไป การปะทะลดลง พื้นผิวของโลกค่อยๆเย็นตัว แต่ทว่าภายในยังคงร้อนระอุ จนทุกวันนี้พลังงานความร้อนผุดขึ้นจากส่วนลึกของดาวโลก คอยเตือนถึงไฟที่เผาผลาญอยู่ภายใน ความร้อนส่วนหนึ่งระบายออกผ่านภูเขาไฟ โดยเฉพาะตามรอบนอกของมหาสมุทรแปซิฟิก ที่นี่คือวงแหวนไฟอันเลื่องชื่อ ถ้าอยากเห็นเตาหลอมที่ให้ความร้อนภูเขาไฟ ให้ดูภายในดาวโลก ความร้อนขึ้นสู่ด้านบนผ่านส่วนกลางที่กว้างใหญ่เรียกว่าเนื้อโลก มันทะลุผ่านส่วนที่เปลือกโลกบางที่สุด ใจกลางมหาสมุทร ทำให้แผ่นเปลือกโลกขนาดยักษ์ ที่อยู่บนพื้นผิวแยกจากกัน ตามแนววงแหวนไฟแผ่นมหาสมุทรชนเข้ากับแผ่นทวีปซึ่งหนากว่า มันถูกดันลงในเนื้อโลก และพาส่วนผสมลับของภูเขาไฟลงไปด้วย นั่นคือน้ำ หินบางชนิดเมื่อผสมกับน้ำจะละลายในทันที ทำให้เกิดอ่างเก็บแมกมาที่ให้พลังงานภูเขาไฟ เป็นห่วงโซ่เหตุการณ์อันซับซ้อนที่ทำให้โตบารุนแรงถึงขีดสุด ขณะหินหลอมเหลวและเศษซากพุ่งขึ้นไปในอากาศ เนื้อปากภูเขาไฟจะถล่มลงทำให้เกิดเป็นแอ่งกระทะขนาดมหึมา น้ำและความร้อนคือตัวนำความเปลี่ยนแปลง ให้กับโลกที่ยังพัฒนาต่อไป ไม่ใช่แค่โลกเท่านั้น ขอต้อนรับสู่ไททัน ดวงจันทร์ของดาวเนปจูน ด้วยอุณหภูมิพื้นผิวลบ สองร้อยสามสิบห้า องศาเซลเซียส ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับลาวา แต่กลับเป็น ภูเขาไฟน้ำแข็งเหลวที่ท่วมท้นภูมิประเทศ บนดวงจันทร์ไททัน นี่คือน้ำพุน้ำแข็งเหลวที่มีอุณหภูมิเป็นมหาได้ มันส่งไนโตรเจนเหลวพุ่งสูงขึ้นด้วยความเร็วเกือบ เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ความสูง แปด กิโลเมตรเหนือพื้นผิว ภูเขาไฟบางลูกบนดวงจันทร์ ไอโอ ของดาวพฤหัส มีพลูมก๊าซที่พุ่งขึ้นมาสูงถึง ห้าร้อย กิโลเมตรเหนือพื้นผิว ถ้าอยู่บนโลกมันพุ่งสูงกว่าสถานีอวกาศนานาชาติ พลังงานที่ทำให้ภูเขาไฟบน ไอโอ ระเบิดลอยอยู่ที่ขอบฟ้า ดาวพฤหัสส่งแรงดึงมหาศาลมาที่แกนของ ไอโอ ทำให้เกิดความร้อน ความร้อนส่วนใหญ่ระบายออกทางภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ที่เรียกว่าโลกิ มันน่าจะก่อตัวขณะแรงปะทะเจาะเปลือกบางของ ไอโอ จนเป็นรู มีร่องรอยภูเขาไฟระเบิดบนดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดวงจันทร์หลายดวงของดาวเสาร์และดาวพฤหัส และในอดีตแม้แต่บนดวงจันทร์ของเรา แต่เป็นโลกที่มีรอยแผลเป็นขนาดใหญ่ ภูเขาไฟที่ทำลายล้างมากที่สุดในประวัติศาสตร์ดาวโลกเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ปัจจุบันคือไซบีเรีย รัสเซีย ย้อนเวลาไปเมื่อภูเขาไฟลูกนี้ระเบิด เมื่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน มวลแผ่นดินโลกทั้งหมดเชื่อมต่อกันเป็นมหาทวีปที่เรียกว่าแพนเจีย นี่คือจุดสิ้นสุดของยุคน่าประทับใจที่เรียกว่ายุคเพอร์เมียน นั่นคือช่วงเวลาที่ชีวิตบนโลกอลหม่าน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและสัตว์เลื้อยคลานยุคแรกอุดมสมบูรณ์ รวมทั้งบรรพบุรุษของไดโนเสาร์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ป่าและหนองบึงมีสายพันธุ์แมลงมหาศาล ต้นเฟิร์นที่อยู่มานานแสนนาน เริ่มเปิดทางให้ต้นสนและต้นปาล์ม มหาสมุทรอุดมไปด้วยชีวิตเช่นกัน ตามแนวปะการังที่มีชีวิตชีวา สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและปลาหลากหลายชนิดอาศัยอยู่ในน่านน้ำ ที่นี่คือโลกที่รุ่งโรจน์เรืองรอง จากนั้นแค่กระพริบตาทางธรณีวิทยา ทุกอย่างก็จบลง ร้อยละเจ็ดสิบของทุกสายพันธุ์บนพื้นดินและร้อยละเก้าสิบของสายพันธุ์สัตว์น้ำสูญสลาย ระบบนิเวศทั่วโลกพังลงกับหายนะลี้ลับที่เรียกกันว่าการล้มตายครั้งใหญ่ เกิดอะไรขึ้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีกระจุกแมกมาขนาดใหญ่ลอยตัวขึ้นสู่ผิวโลก เมื่อการก่อตัวของภูเขาไฟลักษณะนี้กระจายตัวออกไป พลังงานของมันจะลดลง แต่ลองจินตนาการว่า ทุกช่องทางออกดันตัวขึ้นและปะทุพร้อมๆกัน ในลักษณะของมหาภูเขาไฟ ที่นี่คือนรกบนดิน ภูเขาไฟที่ปะทุเล็กน้อยแต่พร้อมกันหลายจุด ปล่อยลาวามากกว่าภูเขาไฟโตบาถึง หนึ่งพัน เท่า พวกมันอัดคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซมีเทนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ อุณหภูมิทั่วโลกพุ่งสูงขึ้น มหาสมุทรกลายเป็นกรด น้ำในทะเลขาดออกซิเจน โลกพ่นพิษร้ายแรงถึงตาย รวมทั้งปรอทในปริมาณสูง ชั่วประวัติศาสตร์ดาวเคราะห์ของเรา ภูเขาไฟระเบิดในระดับนี้เกิดขึ้นน้อยมาก แล้วจะเกิดในปัจจุบันไหม คำตอบซ่อนตัวเงียบอยู่เบื้องหน้าเรา นักท่องเที่ยวที่มายังอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนในไวโอมิงไม่เคยสงสัยว่ากำลังยืนอยู่บนภูเขาไฟที่มีพลังลูกใหญ่ที่สุดในโลก มรดกที่มันรับสืบทอดมาปรากฏในภาพเช่นนี้แม่น้ำเยลโลสโตนในตำนาน ความร้อนใต้ชั้นหินภูเขาไฟที่อ่อนตัว เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ตอนปลายยุคน้ำแข็งครั้งล่าสุด น้ำกัดเซาะจนเกิดหุบเขางดงามแห่งนี้ บริเวณรอบๆพลังงานความร้อนขังอยู่ข้างใต้ เหมือนหม้อความดันที่ก่อตัวเป็นไอน้ำ ไอน้ำระบายออกคล้ายควันจากหม้อต้ม ในรูปของน้ำพุร้อนที่พุ่งได้สูงหลายร้อยเมตรในอากาศ ในรูปบ่อน้ำพุร้อนยุคโบราณ อัดแน่นด้วยซัลเฟอร์ และร้อนคุกรุ่นใกล้จุดเดือด เราเดินทางไปยังเยลโลสโตนเพื่อชื่นชมภาพความร้อนที่น่าตื่นตา ลองจินตนาการว่าถ้าเราตามลงไปได้ถึงแหล่งกำเนิด น้ำผิวดินซึมลงใต้ดิน ไหลไปตามรอยแยกของชั้นหินด้านล่าง ลึกลงไปหนึ่งกิโลเมตร น้ำเข้าสู่ชั้นหินร้อน จากนั้นพุ่งกลับขึ้นสู่พื้นผิว ลึกลงไปกว่านั้นที่สิบกิโลเมตรใต้ดิน คือส่วนบนของกระจุกแมกมาขนาดใหญ่ มันมีขนาดกว้างกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรและลึกถึงสี่ร้อยกิโลเมตร เยลโลสโตนปะทุครั้งแล้วครั้งเล่าตลอดระยะเวลาสิบแปดล้านปี หลายครั้งเกิดหลังชนวนเหตุประเภทเดียวกับที่กระตุ้นให้โตบาระเบิด นั่นคือการปลดปล่อยแมกมาจำนวนมหาศาล ในทันที พื้นดินยุบตัวและเกิดมหาภูเขาไฟระเบิด เยลโลสโตนพ้นกำหนดไปแล้ว มันจะยังไม่ระเบิดไปอีกหลายร้อยปี หรืออาจหลายพันปี แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังจับตาดูสัญญาณเบื้องต้น เช่นแผ่นดินไหว ความร้อนที่สูงขึ้น หรือการขยับตัวของดาวเคราะห์ที่มีแรงดัน น้ำพุร้อนที่เยลโลสโตนอย่างโอลด์เฟธฟูลเตือนเราว่าสักวันหนึ่งดาวโลกจะปลดปล่อยความเดือดดาลอีกครั้ง มหาภูเขาไฟอาจเกิดขึ้นยาก แต่ความร้อนที่เป็นพลังงานของมันมีอยู่ตลอดเวลา สิ่งหนึ่งที่วิทยาศาสตร์บอกเกี่ยวกับมันได้ก็คือ ครั้งต่อไปที่มหาภูเขาไฟระเบิด ชีวิตบนดาวดวงนี้จะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล